ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ผมตั้งหัวข้อไว้เขียนว่าตายแล้วต้องสวดบ่ต้องสวดไหมนะครับ จริงๆแล้วเมื่อเช้านี่ก็ฟังพระอาจารย์พ้นนะครับ อยู่ที่วัดด่านพระอินทร์ท่านพูดว่าถ้าเวลาตายแล้วถ้าบ่นิมนต์พระไปสวด อาจจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพราะว่าท่านอาจจะบ่ได้เข้าใจเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆของ สมัยพุทธกาลนะครับพระพุทธองค์ทำจังไดนะครับ การสวดหรือประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในปัจจุบันนี่ เป็นประเพณีที่เกิดการตกแต่งขึ้นมานะครับ การขึ้นสวรรค์บ่ขึ้นสวรรค์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการกระทำของบุคคลนั่นเองนะครับเพราะว่าในทางพุทธศาสนาถ้าอ่านในพระไตรปิฎกจริงๆแล้วนะครับ โดยเฉพาะในธรรมบทนะครับ ในธรรมบทที่เรียนตั้งแต่ประโยคหนึ่งประโยคสองนี่นะครับประโยคสามนี่ จะได้สังเกตเห็นว่าผู้ที่ ในทางพุทธศาสนา ที่ท่าน เวลาตายแล้วพระพุทธองค์ก็ส่วนมากก็ท่านก็จะทำนายทันทีนะครับว่าผู้นั้นไปเกิดอยู่หม่องใดไปหม่องใดนะครับ เป็นเพราะว่ากรรมของเขาเอง แต่สิ่งที่พระพุทธองค์เฮ็ดให้เห็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับการจัดการศพนี่ก็คือ คนที่ตายนะครับ เห็นบ่ครับพระพาหิยะนะครับ ท่านว่าพระพาหิยะนี่จริงๆก็บ่แม่นว่าพระพระเป็นพระนะครับแต่ว่าเป็นผู้ที่บรรลุธรรมแล้ว ถืองัวส้นตายแล้วพระพุทธองค์ก็ ให้พระภิกษุผู้ที่อยู่ในวัดเนี่ย ทำการฌาปนกิจแล้วก็ก่อสถูปนะครับ หมายก็ว่าตายแล้วก็เผาเลยนะครับ แต่ว่าพิธีการทางศาสนาของแต่ละจุดแต่ละหม่องของแต่ละที่ บ่ได้ยึดเอา หลักที่เกิดจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจัดการแบบใดนะครับ ทีนี้มันจึงอยู่ในลักษณะประเพณีที่แยกออกมานะครับ แต่เราก็เลยยึดถือประเพประเพณีเหล่านั้นมา บางคนว่า ต้องประกอบพิธีศาสนาแบบนั้นแบบนี้นะครับจังสิได้ไปหันจังสิได้ไปนี่จังสิได้ไปสวรรค์นะครับ บ่ได้สวดก็บ่ได้มีปัญหานะครับ เพราะว่าผู้ตายไปแล้วเขาก็ไปเขาก็ไปรับกรรมของเขาเขาทำดีเขาก็ไปสู่สุคติเขาทำชั่วเขาก็ไปลงนรก ตามกรรมของเขา บ่ได้ขึ้นอยู่กับพิธีการสวดนะครับ ฉะนั้นบุคคลผู้ที่ทำชั่ว ต่างๆนานามามากมายนะครับ ก็ต้องสวด เพื่อให้ไปขึ้นสวรรค์มันเป็นไปบ่ได้นะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี่เป็นเพราะว่าประเพณีที่คิดว่ามันเหมาะสมกับประเทศไทยนะครับ คณะสงฆ์ไทยจึงได้กำหนดขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือคณะสงฆ์ประเทศอื่นเขาก็บ่ได้เฮ็ดจังซี่นะครับอย่างประเทศทิเบตอย่างประเทศ พม่า คือแต่ละจุดแต่ละหม่องเนี่ยพระองค์บ่ได้มีการกำหนดว่าต้องไปเผาต้องไปสวดต้องไปนั่นไปนี่นะครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละจุดว่าประเพณีเคยเฮ็ดเคยทำมาได้ในลักษณะแบบใด บางคนบางท่านอาจจะน้อยใจว่าเออตายไปแล้วยากจนบ่มีผู้มาสวดให้บ่มีผู้มาทำพิธีให้ สิได้ไปสวรรค์บ่อย่าไปวิตกกังวลเลยครับ เพราะว่าการสวดหรือบ่สวด มันบ่ได้มีผลประโยชน์อิหยังเกี่ยวกับว่าการกระทำของท่านนะครับแต่การกระทำของท่านนี่เป็นการกระทำที่ดีการเป็นการกระทำที่ ถูกต้องและเป็นบุญเป็นกุศลท่านก็ไปไปสวรรค์ เพราะคนที่ทำคุณงามความดีเนี่ยต้องเข้าใจตัวเองว่าตัวเองทำดีเนี่ยมันก็ต้องไปดี แต่ตัวเองทำชั่วมันก็ต้องไปชั่วนะครับ ส่วนญาติพี่น้องผู้ที่มีเป้าหมายผู้ที่มีวัตถุประสงค์ต้องการอยากจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นั่นก็บ่แม่นว่าสิได้ บ่แม่นว่าสิได้เขาผู้ตายได้ครับบางครั้งผู้ตายนี่ส่วนมากนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ตายไปแล้วเนี่ย ก็คือไปเกิด ตามกรรมของเขา อาจจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่บางคนบางท่านอาจจะเป็นเปรตเป็นสัมภเวสีสัญจรไปมา ถ้าเราสังเกตว่าบางประเทศนะครับที่มีรบราฆ่าฟันกันฆ่าตายกันทุกเมื่อนะครับผีหายไปไสหมดนะครับ จริงๆก็บ่มีนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวมันก็เป็นประสาทหลอนกันไปซื่อๆนะครับ ฉะนั้น ถ้าเราไปเบิ่งครูบาอาจารย์ผู้ที่เพิ่นประพฤติปฏิบัตินะครับ เพิ่นก็บ่ได้เน้นเกี่ยวกับพิธีกรรมอิหยังดอก เพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวถ้าเฮาก็ เฮ็ดไปตามประเพณีที่เขายึดถือประพฤติปฏิบัติกันมา เฮ็ดให้เหมาะสมเท่านั้นเองนะครับ และพิธีแต่ละจุดแต่ละหม่องมันก็บ่เท่ากันบางคนก็เอาไว้ หนึ่งวันหนึ่งคืนบางคนก็สามคืนบางคนก็อาจสิร้อยคืนบางคนก็อาจสิเป็นหลายร้อยคืนนะครับ มันแล้วแต่แต่ละคนแต่ละท่านที่เห็นว่าเหมาะสมแล้วผิดบ่ก็บ่ผิดนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นพระพุทธองค์บ่ได้กำหนด ว่าต้องเอาไว้เท่าใด อย่างทิเบต ก็เอาศพเอาหยังไปให้อ่าแห้งกินนั่นก็ ผิดบ่ก็บ่ผิดครับอย่างอินเดียที่เขายึดถือปฏิบัติกันมาเวลาตายไปเดี๋ยวเขาก็หามไปเผาเลย ผิดบ่บ่ผิดครับแต่ว่าในทางพุทธศาสนาบ่ได้ถือว่าผิดเด้ครับ บ่จำเป็นได้ต้องไปสวดไปหยังเพราะว่า ไอ้สิ่งที่ไปนรกไปสวรรค์น่ะบ่แม่นร่างกายนะครับคือร่างกายก็แค่ไปเผา แล้วก็จบกัน ส่วนสิไปสู่สวรรค์หรือไปนรกนั้น สิ่งอื่นนะครับ ในทางพุทธศาสนาหรือ ที่ถ้าเฮาเรียกกันว่าวิญญาณไปจุติ เคลื่อนออกไปจุติแปลว่าเคลื่อนนะครับ เคลื่อนไปสู่ สถานที่เขาเรียกว่า สุคติก็คือไปทางดีเริ่มตั้งแต่ไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นสวรรค์ เป็นพรหม แต่ไม่น่าไปทุกขติก็เริ่มตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานเป็นต้นไปนี่แหละครับ ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านนะถ้าบางคนบางท่านบ่เข้าใจว่า คนตายสวดแล้วสวดแล้วเนาะจังจะได้ไปสวรรค์ เห็นพระพลท่านบอกว่าโอ้ แต่บ่มีพระสวดจะได้ไปสวรรค์บ่สิได้ไปอันนั้นอันนี้บ่ บ่แม่นเด้อท่านอาจารย์ ท่านพยายามศึกษาธรรมะ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้าใจนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ท่านเว้า เว้าถูกอยู่อย่างหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่า คนแต่ละคนเนี่ย มันก็ไปร่วมกลุ่มกัน เขาเรียกว่าจริตของแต่ละคนนั่นคือกัน ก็ไปอยู่นำกัน <coughs> เป็นเช่นว่าเอ้า ท่านพระอาจารย์พ้นอยู่กับเฮเดอยู่กับมูสาเนี่ยเหมาะแล้วนะครับเพราะว่าลักษณะคล้ายๆกัน คือคำบอกคำจาอาจจะคล้ายๆกันเหมาะสมกันดีนะครับเพราะว่า เบิ่งแล้วก็ไปสายไปสายนั่นนะครับไปสายดุดัน สายโทจะโทสะจริตนะครับคือ คือ แต่เขามีมีจริตอยู่หกจริตนะครับ แต่สายหนึ่งก็คือสาย โทสะจริตนี่อาจจะรุนแรงแน่บ่รุนแรง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ บุคคลเหล่านี้มาเทศธรรมะ ผมก็อยากให้เบิ่งธรรมะเบิ่งสังขารเจ้าของเนี่ยนะครับมัน มันเบิ่งแล้วก็ น่าเห็นใจนะครับ ทุกคนทุกท่านก็สามารถพูดธรรมะได้นะครับ แต่ว่าชาวบ้านผู้มีสติปัญญาเขาก็ต้องเบิ่งที่การกระทำของบุคคลเหล่านั้นนะครับ มันฝืนนะครับ มันคล้ายๆว่าฝืน เป็นการเสแสร้งในการในการพูดธรรมะ อันเบิ่งแล้วโอ้ ผมเบิ่งแล้ว บ่เหมาะบ่เหมาะสำหรับท่านเลยนะเกี่ยวกับการพูดธรรมะเนี่ย เพราะหยังเพราะว่าการกระทำ และคำพูด มันต่างกัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบ่ได้ยกย่องว่าการกระทำหรือคำพูดนี่ตัวใดดีกว่ากันเด้ ท่านว่าคำสอน สิ่งที่ทำให้คนเป็นเทวดา สิ่งที่ทำให้คน เป็นพระอรหันต์ หรือสิ่งที่ทำให้คนเป็นคนชั่วก็ย้อนคำสอนนะครับ อย่างองคุลิมาน คำสอนจากครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งสอนให้ไปฆ่าคน อีกท่านหนึ่งสอนให้หยุดนะครับ ท่านบอกให้ผู้อื่นหยุด แต่ว่าท่านบ่หยุด <laughs> มันก็น่าเห็นใจ ฟังในเด้อผมผมผมบอกด้วยความเห็นอกเห็นใจพระสงฆ์นะครับผู้ที่อยู่ในลักษณะที่ จิตใจอาจจะบ่ได้มองที่ตัวเองว่าตัวเองมีความโลภความโกรธความหลงอวิชชาคือความโง่เขลานี่มันมันปิดบังแห้งนะครับมันทำให้ ทำให้มืดไปหมดเลยนะครับ ดีนะครับที่ท่านมาอยู่ในจุดนี้อยู่ในกลุ่มนี้บางคนบางท่านก็อาจจะบ่แฉท่านปานใดเพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งผู้ที่เขาเห็นนี่เขาอาจจะสงสารเขาก็เลยบ่แฉปานใดแต่ท่านออกจากกลุ่มที่ท่านอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เขาเอาที่แฉท่านมากกว่านี้นะครับเพราะว่าบุคคลเหล่านั้นเขาบ่ได้มีจิตใจในลักษณะที่เป็นเมตตาอยู่แล้วนะครับ นำเสนอข่าวอันนั้นอันนี้เดี๋ยวก็ มีปัญหามากมายนะครับ อย่างที่พระท่านหนึ่งที่โดนมาแล้วนะครับ โดนแฉมากๆเขาก็คือสุขภาพจิตเสียนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเสียไปแล้วล่ะ ตามผมเบิ่งนะครับ ว่าพยายามรักษาจิตรักษาใจให้คงที่นะครับ เพื่อสิได้เป็นตัวอย่าง บ่ต้องเว้าหลายแล้วครับ คือถ้าเรายิ่งไปเว้าก็เท่ากับถืกเจ้าของนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่เบิ่งๆแล้วก็โอ้ น่าเห็นอกเห็นใจในสภาพ เห็นใจพระนะครับ อืม ก็เบิ่งๆแล้วการสอนธรรมะถ้าเป็นพระผู้ที่สอนธรรมะถ้าอยู่ในลักษณะแบบนี้เนี่ย มันก็หน่อยนะครับ มันจะมีคนเชื่อถือ มันก็เชื่อถือก็เชื่อถือแบบนั้นเนี่ย มันสิไปวงกว้างบ่ได้นะครับ เพราะบ่ได้เอาสัจจะมา มาตีแผ่ สิ่งที่เอามาตีแผ่ก็คือกะแนกกะแหนกะแทกกะทันผู้นั้น ซึ่งจริงๆ บอกง่ายๆบอกตรงๆตอนนี้ก็คือว่าน่าเห็นใจท่านนะครับ เห็นใจย้อนได้ยังก็คือว่าการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมะนี่ยังอยู่ในลักษณะอนุบาลอยู่เด้อครับเด้อ พยายามศึกษาประพฤติปฏิบัติขัดเกลามากกว่านี้นะครับ ชี้ขุมทรัพย์ใหม่ซื่อๆดอกครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วผมก็น่าสงสาร เห็นอกเห็นใจ พระสงฆ์ผู้ที่อยู่ในสภาพในลักษณะแบบนี้นะครับ ที่เวลามาสอนเป็นอย่างคนยังบ่เชื่อนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมมันบ่ให้คำสอนก็บ่ถือ แล้วก็สิให้คนเชื่อจั่งใด คนที่เชื่อก็คือคนอยู่ในลักษณะพวกเดียวกันนี่ครับ คือคนลักษณะที่จั่งใดก็เชื่อให้แต่ว่าเป็นพวกกู อ่า พวกกูกูดีหมดนะครับ นั่นบ่แม่นในทางพุทธศาสนา เพราะพระพุทธองค์บ่ได้ บ่ได้ถือว่าคนของพระองค์นี่เป็นคนดีทั้งหมดนะครับ แต่พระองค์ต้องการสอนให้คนของตัวเองเนี่ยศึกษาให้เข้าใจธรรมชาติอย่างแท้จริง พอบ่จั่งซั้นแล้ว ความเข้าใจต่างๆของลูกศิษย์ลูกหา มันก็สิไปในทางที่บ่ถูกต้อง มันเป็นผลเสียแก่ครูบาอาจารย์ต่อไปในอนาคตครับผม